ดีครับตาอี๊ดพาเที่ยวครับ นี่มามาเดินชมตลาดนัดหนองหัวฟานครับ วันอังคาร อันนี้จะเป็นด้านเสื้อผ้าครับ รองเท้าแฟชั่นสวยๆครับ เริ่มต้นที่ห้าสิบบาทครับ สวัสดีครับเฮีย โอเครองเท้าครับ วันนี้
จาก
วันนี้เจมาเจมาคุมนี่เฮีย เออสวัสดีจ้าเจ
สวัสดีค่ะ
คุณนะโอ้มาคุมเองเลยวันนี้
หวานเนาะ
ครับ อย่าลืมเข้าไปดูเจ้าของหนึ่งเด้อ นี่เป็นเสื้อยืดโรงงานครับ ราคาถูก มาจากโรงงานเลยครับ เออสวยๆ อันนี้ก็เป็นด้านเสื้อผ้าคน คนเฒ่าครับเสื้อชั้นในผู้สาว
ไม่เท่าค่ะไม่ยอมเท่าค่ะ
อ่า ดูด้วยดูเจ
ไม่เท่า
หัวหนังฉี่อย่างเดียวครับ กิฟช็อปครับกระเป๋ารองเท้าฝั่งนี้ครับ กระเป๋าหนังสวยๆ เครื่องพัด ครัวครับถ้วยชาม เครื่องพลาสติก มัง อันนี้เป็นไส้กรอก
จับเลยจับสองมือสองไม้เลย
นี่เป็น โยเกิร์ต ครับสตรอเบอรี่น้ำส้มเกล็ดหิมะ ไม่หวานไม่คิดตังค์ ผักบ้านสดๆครับ
มาเองนะคะกระหล่ำกระปุกเองนะคะ
ครับโอ้อะไรนี่
ห้าสิบ
นี่สองหัวเลยนี่
สองหัวห้าสิบ
โอ้ไม่แพงครับมาเลยนะครับตลาดวันอังคารครับ หนองหัวฟาน อันนี้เลี้ยงเสร็จยัง ยังเหรอ ลูกชิ้นครับเดี๋ยวมาถ่ายใหม่ อะไรนี่นะ ทำไมกันเนาะ
ถึงยังสองโลป่ะ
โอ้ โอ้
สองโลนี่ยังยังสองโลนี่ยังจ้ะ
ปลานาครับ
จ้าปลานา
นี่นะโอ้จับอย่างใหญ่เลยเหมือนกันเอามันกำมังรถกับมันน่ะกับพอสองโลดอกนั่นนะ
นี่ปลาช่อนใหญ่ จ้าจ้าจ้า
นั่นน่ะ ถ่ายคลิปครับถ่ายคลิป นี่ครับปลานา
เอาเลยเอาเลยจ้า
ตัวใหญ่ๆ อันนี้จะเป็นด้านลาบปูครับ ขนมครก เค เอฟ ซี ผักบ้านสดๆ ดีจ้าเจ๊
จ้า
โอ้กำอะไรนะเจ๊
สิบบาทค่ะ
ไม่อย่างใหญ่ครับหอม กินได้ทั้งหัวหัวแดงหอมแดง
ผักชี
ชี
ถั่ว
ครับหัวฟักยาว
สะเดาจืด
อืม
นี่สะเดาจืดนี่นี่
ครับ
สะเดาจืด
นี่กำอะไรนี่
สิบบาท
สิบบาทครับสะเดาจืด โอ้มัมครับมัมมัมมัม มัมไหนนี่ชัยภูมิบ่
ค่ะ
มีอะไรครับมีเนื้อมั่งมีหมูไหม
มีเนื้อมีหมูนะคะ
มีเนื้อมีหมู ครับน่ากินมากครับ ตลาดนัดหนองหัวฟานครับวันอังคาร
ร้ายเร็วร้ายเร็ว
มะขามเทศ
มาตะวันหลายมีเลย
คำเทศหวานจ้า
จ้า ผักใหญ่ๆ พริกแกง ปลานิลสดๆ
ไล่สดให้ยายด้วย
ครับ
อย่าลืมเด้อพี่จำเด้อปลาดุกน่ะไปบ้านลิฟ
ปลานิลปลาดุก ผักบ้าน
ของพรน่ะ
ดุกอุ้ย ตัวอย่างใหญ่นะเฮียหน่อยเนาะเออ
อุ้ยปักลองโอ้ยเออ
ผักบ้านสดๆครับ
อืม
สี่สิบไม่เป็นไร
ปูมันตึบครับหนักตึง เมื่อตัวอย่างใหญ่เนาะ
มาหาในสุดไรข้าตะหยดตา
ถ่ายคลิปครับเจ๊หนูถ่ายคลิป
ฮะ
ถ่ายคลิปจ้ะ
จะโบก
นั่นดิตัวอย่างใหญ่ดี
โอีเมเอ้ย
เจ๊ครับ
มันตึ๊บมันตึ๊บ
คนสวยแห่งหนองหัวฟานหันหน้ามาด้วยเจ๊ นู่นนู่นนู่นด้วย
อย่าทายอย่าทายอย่าทายตะหยดตา
จ้ะนี่ครับ
นู่นน่ะดูไล่สดด้วย
คนสวยแห่งหนองหัวฟาน ครับ เออเนาะพี่เนาะ
อันนี้นี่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 
ผักสดๆจ้ะโอ้ใหญ่
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
อืมทั้งใหญ่ทั้งยาว นี่ครับดูคนสวย
นี่สดสดอันนี้ทอดจ้ะ
จังไร
<laughs>
นี่แมงทอดเจดาว
จ้ะเป็นทอดเจ๊ดาวครับไข่ด้าน
อืม
น่ากินมากครับ
ตลาดน้องแขมเจ้าใหญ่
ครับ
บาท
แป้งปิ้ง
โอนมาเป็น มี
อืม
มีทกสโอ้ย บัญชีอยู่บ้าน
กุ้งหมึกครับจานละร้อย
จ้า
มาแล้วครับตลาดวันอังคารนะครับหนองหัวฟาน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ตัวยังใหญ่ครับ ปลาหมึก
นี่กุ้งไข่ก็มีนะวันเนี้ย
ครับ นี่ โอ้ไข่เต็มท้องเลยครับนี่
มาเลยสองร้อยหกสิบตัวบักเอฟ
โอ้ไม่แพงไม่แพงครับนี่ อ่ามาเลยนะครับผมน่ากินมากเลย
อืม อันนี้ยิ่งตัวใหญ่เนี่ยสองร้อยยี่สิบ
อ่า เมื่อจักตัวโลนี่ถึง
สิบห้า
สิบห้าตัวปลาอย่างใหญ่ครับ
อันนี้สองร้อยยี่สิบ
ครับ พอกินพอกิน
อันนี้หมึกสดสด
ครับหมึกสดครับ
หมึกเพิ่งแตกเลย
โอ้
<laughs> น้ำดำเพิ่งแตกออกเลย
<laughs> ครับนี่ครับโอ้โหน่ากินมาก
หมึกกระดองก็มีหมึกสายแปดก็มี
ครับ ครับนี่สองร้อยหกสิบเองครับโลนึง มานะครับผมตลาดนัดหนองหัวฟานวันอังคารครับ
ห้าสิบค่ะ
สินค้ามีเยอะแยะมากมาย
เป็ดลาบไก่ผัดเผ็ดปลาไหล
ไม่ว่าจะเป็นด้านลาบเป็ดลาบไก่ผัดปลา
จ๋าสี่สิบ
มีนอกจากต้มยำทะเล
ไหล ผัดปลาดุกครับ โอ้น่ากินนะเจ๊
จ้า
จ้า
อยากชิมได้ทำไมจะได้ชิมจักสักทีเนาะ
กินข้าวกันหน่อยครับพี่
เนาะ <laughs> ครับน่ากินมากครับลาบไก่
ลาบไก่ลาบเป็ดลาบ
อันนี้ผักผักบ้าน
แตงใหญ่แตงใหญ่
แตงใหญ่
แตงใหญ่กระบุกมัน
ผักดอง
ผัดเป็ดลาบไก่ค่ะ
กระบุกมัน
ครับจุดกระบุกครับ
กระบุกมัน
เมื่อไรนี้มะพร้าวเขา
ยังยังครับ
ขนมจีนครับ นี่ก็เป็นปลาหมึกครับ นั่งสบายเลยเนาะ
ค่ะ ยังไม่มีลูกค้า
ได้แมงวัน
ครับก็
ลูกค้ายังไม่มีค่ะ
จะน่ากินมากครับ
รอลูกค้าซื้อค่ะ
กลับมานะครับ ออกมาเลยครับ ตลาดหนองหัวฟานวันอังคารครับ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วบอกค่ะ
พร้อมแล้วครับ พร้อมจำหน่ายแล้ว นี่แกงยี่มืดแล้วล่ะแฮะ
อ่า
เหลือครึ่งหม้อแล้วครับ
เจ๊คิดได้แล้ววัน
แกงมันครับ
เจ๊พี่เจ๊น้องก็
เอออย่าลืมนะครับผม ตรงนี้เป็นด้านผลไม้ครับสตรอเบอรี่
ใบเหนียมเนาะโอเคค่ะ
โอ้ ลูกใหญ่ๆเลย
โอเคพรุ่งนี้เก็บเสร็จประมาณกี่โมง
เป็นต้นชมพู่มะม่วง
โอ้เย็นเลยเหรอ
อันนี้ก็ผักบ้านครับ มะเขือพวง แล้วก็เป็นหนึ่งโอ้ผักหวานก็มีแล้วครับเนี่ย
อุ้ยหนูออกตลาดเดี๋ยวพรุ่งนี้น่ะ
กระหล่ำครับ สามหัวยี่สิบบาท
หกคูณสิบใส่
ถูกมากครับ
หนูออกร้านน่ะ
ขีดละเท่าไหรครับสิบห้าบาท
สิบห้าจ้ะ
โอ้ขีดนึงก็ได้หลายกันเนาะ
หลายจริงสามวันยังไม่หมดเลย
ออกสารพิษเองครับ น่ากินมากครับ อาหารควีน ขนมครับแซนด์วิช ครับผม ซูชิ
ค่ะกำลัง
ครับ มีหลายหน้าครับ
อร่อยมาก
ครับ สลัดโรส โรสสลัด
ตลาดโล
สลัดโลครับคำละห้าบาท ขายเป็นคำครับอันนี้ อันนี้ขายเป็นกล่องสามกล่องร้อยครับ น่ากินมาก มีโอกาสก็มานะครับ ตลาดหนองหัวฟาน วันอังคารครับ เสร็จยังขนมครกอ่ะ
ถูกแล้วค่ะ
ครับผม นี่ครับแม่ค้า สวยครับ พ่อค้าก็หล่อ มาสามเลย กลัวขายไม่ทัน ครับ
ขายของไม่ทันที่ไหนแล้ว
ขนมครกเชียร์เท่นะคะ
มีโอกาสก็มาครับ
เชียร์เท่ขนมครกมะพร้าวอ่อน
ครับ ครับ มีโอกาสก็มานะครับวันอังคารหนองหัวฟานครับ
จะบอกว่าประจอบแม่ถนอม
ครับประจอมไม้แล้วครับ
ค่ะประจอบพักด้วยค่ะ
ผักสดสด โอ้ยเนาะ อะไรคือมะขามเนาะ
ปลาแดกบองก็มีได้จ้า
โอ้ย ปลาเด็กบองครับ น่ากินมาก อันนี้เป็นข้าวเม่าครับ
เปิดกอยสิเปิดกอยหน่อยนาน
ครับนี่มันนึ่งกอยนึ่งครับ
กอยหนึ่งจ้า
น่ากินมากครับผม อาหารพื้นบ้านจริงๆครับ
จ้า
มีโอกาสก็มานะครับผม
เฮ้ยพ่อต้องใส่ผู้ดีเนาะ
ตรงนี้ก็ปลาดุกย่าง
ดูข้าวครับ
ครับ
ตัวใหญ่เลยพี่
โอ้น่ากินครับผักกระเดาก็มี กระเดาน้ำปลาหวาน
ชุดละยี่สิบเหรอคะ
ครับ มีโอกาสมานะครับ ตลาดหนองหัวฟานวันอังคาร โอ้กันอย่างดีเลยเนาะพี่ รางวัลที่หนึ่งมีไหมครับเนี่ย รางวัลที่หนึ่งครับเยอะๆเลย
เยอะแยะเลย ปิดเสียงก่อน <laughs> บอกอะไร